เอาไปกินหมัดโกเค็ตสึเลิศ อย่าต่อยสตูมถึงแม้เป็นแค่ลูกกระจอกก็เถอะแต่เราก็สามารถชนะโกเค็ตสึกรอบแดงได้ นี่โคตรเท่ฮะทุกคนโอ้เฉียบมากรวมร่างเป็นหนึ่งเดียวโคตรเท่ฮะสาระละ นี่ฮะวันนี้ผมก็จะมารีวิวโกเค็ตสึนะฮะกรอบแดงซะด้วยสิถือว่าตัวนี้คืออาวุธ3ดาวนะทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูอาวุธนะ นี่ ผมอ่านไม่ชัดอะมันตัวสีมันเบอร์อะนี่ฮะทุกคนเซตอัศวินนะ เป็นเซตเน้นโจมตีเป็นหลักฮะความเร็วนี่คือโกเค็ตสึสายโจมตีนะฮะไม่ใช่สายแท้ง ถ้าสายแท้งคือจะออกของเพื่อ เพิ่มเลือดนะฮะ นี่ฮะโอ้โหโจมตีเน้นๆอ่ะแล้วก็ passive ของเซตอัศวินก็มีด้วยฮะทุกคน ดูดิหลายดาวน่ะไม่ใช่แค่ดาวเดียว ดูฮะรองเท้าอัศวินก็3ดาวไปละ speed 451นะฮะแล้วก็โจมตีคือ300,000กว่าป้องกันก็ 80,000 นะฮะ ดูดิบล็อกก็ 16% อ่ะดูดิการบัคนี่คือเน้นโจมตีกับ HP นะฮะ นี่ HP ลด damage bonus แล้วก็ลดพลังป้องกันแล้วก็โจมตี HP นะฮะทุกคน โอเคถือว่า ดีนะตัวเนี้ยแล้วอาวุธไม่ใช่น้อยฮะคืออาวุธ3ดาวเลย โอเคฮะทุกคนงั้น ตื่นเต้นอ่ะผมคิดว่าจะสุ่มอยู่นะแต่ว่าตั๋วมันไม่พอดิประเด็นอ่ะ ตั๋วอัญเชิญเฉพาะมันไม่พอฮะทุกคนผมเลยไม่ได้สุ่ม โอเคฮะผมขอจัดทีมก่อนเนาะ ผมจะเอาผู้หญิงทุกตัวในเกมนี้มาอยู่ด้วยนะฮะ <laughs> แต่เขาคงไม่มีฮัสมากิเนาะโอเคไม่เป็นไร ดีจังนี่ลืมไม่ได้โอเค4ตัวพอดีฮะทุกคนแต่พลังจริงๆเขาไม่ใช่อันนี้ฮะทุกคน โอเคงั้นเราไปหาเพื่อนดีกว่า นี่คนนี้เริ่มที่400,000ดีกว่าฮะ ผมต้องทำการแกล้งเขาดูตัวเขาดิ <laughs> โอเคฮะทุกคนมาเราไปเรื่องกันดีกว่าเนาะ <laughs> ดูนะฮะทุกคนเคยเห็นไซตาจินไหม ไซตาจินคุงอ่ะตัวของชื่อว่าจินคุงนะฮะดู ไซตาจินคุง เอามากินหมัดโกเค็ตสึเลิศ อย่าต่อยสตูมโอ้ <laughs> ทีเดียวหาหัวทีมเลย ฝุ่นตะพุงเต็มเลยฮะทุกคนโอ้เท่นะคนนี้มากฮะอันนี้สูสีดี โอเคฮะทุกคนไป เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า กาโร่ฮะผมเล่าจริงนะรอบนี้เปิด speed ไป3เลยก็ปล่อยหมัดเลยฮะ โอ้ยล่ะ นั่นแหละเอ้ยเอ้ย2 ล้านฮะทุกคน โอเคลวกแขนกดอัลมามาฮะ ลวกแขนจากกดมาแล้ว800,000ยังน้อยอยู่ฮะ <laughs> ไม่ขนาดมือกาโร่ผมรอ บอลทองมาโอ้โห1 ล้าน 1.8 ล้านฮะเราน่าโจมตีไปอีกแล้วก็วัตซีแมนบอลพลังงานมา300,000โอ้ชิวๆแล้วก็เอาไปกินหมัดโกเคซึ หาหมดที่ไหมซะ เป็นไง ไม่มีด้วงอยู่ฮะทุกคนโอเค ซูเปอร์มาใส่กาโร่ฮะแต่ติดมายาทอฮะเสียใจด้วย โอเคโดนไล่ตีไปฮะแล้วก็ หลินหลินตีธรรมดาปิดฉายเรียบร้อย เฮ้ยโกเค็ตสึกบแดงโคตรเท่อะนี่ดาวไม่ใช่น้อยฮะ โอเค ถือว่าเยี่ยมเลยฮะพลังของเขาแท้จริงคือ10กว่าล้านเนาะ โอเคฮะคนจัดทีมให้เขาก่อนงั้นวันนี้ก็มีประมาณนี้ฮะถือว่าผ่านฮะให้9เต็ม10เลยไอดีคนนี้เดือดจริง <laughs> โกเค็ตสึนี่โคตรเท่อะ